น้องแร็คคูน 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 ไหนดูยายก่อน แร็คคูนเป็นแมวนิ่งไปแล้วนะครับ แร็คคูนเป็นแมวโตแมวผู้ใหญ่ครับ เป็นแมวนิ่งแมวเฉย แมวไม่ซนครับ ไหนไหนดูไหนไหนนี่บ้านใคร บ้านใคร ไอตัวน้อยๆล่ะมาอยู่ด้วยเอาตัวน้อยมา น้องแร็คคูนเป็นแมวโตเลย เมื่อก่อนนี้แร็คคูนเล่นให้ท่านผู้ชมชม เอาตัวนี้มาเล่นแทนตัวนี้กายกรรมแทนอ่ะ นี่น้องโอโม่ น้องแมวน้อยอายุไม่กี่เดือน กำลังโซน ทำไมเงียบเงียบ เงียบเงียบ โอโมโอโม โอโมครับ โอโมครับ น้องเล็กคุณเป็นแมวนิ่งแล้ว เป็นผู้ใหญ่ น้องเล็กคุณเป็นผู้ใหญ่เนาะ อันนี้น้องโอโมเป็นเด็กใช่ไหม น้องโอโมเป็นเด็กยังเล็กนัก ว้าวน่ารักไหมครับ น่ารักไหมครับ หน้าดูหน้าเป็นแหวน หน้าเป็นแหวนหน้าเป็นแหวน ของเล่นใคร ของเล่นใครอยู่ข้างล่าง น่ะ ไปโน่น ไปโน่น เห็นตุ๊กแก จิ้งจก มันอยู่ด้านนอกลูก มันอยู่ด้านนอก เหมือนน้องแร็คคูนตอนเล็ก วิ่งหาแต่จิ้งจกตุ๊กแก เฝ้าจิ้งจก ดูสำรับกับข้าวเขาดีกว่า นี่ สำรับกับข้าวเขา กินแบบผู้ดีมาก มีถ้วย2ใบ มีน้ำ2ใบ เดี๋ยวดูตัวโตก่อน ไหน เห็นไหม น้องแร็คคูนจะนิ่งมาก เพราะว่าน้องแร็คคูนโตแล้ว โอโม่ เอาเล่นของเล่นสิเนี่ยเล่นของเล่น ตาใส ตาใสอยู่ เหมือนตาแมวอยู่ข้างล่างนู่น ตาใสเหมือนตาแมว ดูหน้าดิ น้องแมว น้องแมว น้องแร็คคูนไม่มีกระตกกระตักเลยนะ ไม่มีกระตกกระตัก ถ้าเป็นตัวเล็กๆแบบนี้แหละ จะเล่นอยู่ เนี่ย เนี่ย ไอตัวนั้นนิ่งเงียบ ตัวข้างล่าง